บัวเกียง ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงแล้ว
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ยามไป ลุกแล้วเจ้า แม่นี่ก็จ่มหลายได้เนาะ จ่ม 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 หมาดีบ่อยู่บ้าน ไปไหนแล้วก็บ่ฮู้
บัวเกียงมานี่เร็ว แม่จะมัดผมหื้อ
เจ้า แม่ ป้อไปไหน
ป้อไปไฮ่ปู๊น
กลับเมื่อใด
บึดแลงปู๊นก่ะ
แล้วไปไฮ่ใผ
อ้าว จะไปถามนัก ถูบ้านล่ะ
ยัง
ล้างถ้วยล่ะ
ยัง
ตักน้ำใส่หม้อหรือยัง
ยัง
แล้วจะเยียะเมื่อใด
เจ้า เจ้า เปิ้นเยียะเดี๋ยวนี้นะเจ้า
ไปเลย
แม่ ไปเล่นกับเปื้อนก่อนเน่อ ลูกเยียะก๋านเสร็จหมดแล้ว เจ้า เอียงข้อมือ ข้อ ตั้งไว้นะ
เสียงล่องน่าน บทขับขานวอนใหญ่
เอียงมองมือ ผ่อมือไว้
ตี้อ้ายข้าเจ้าจะไข
เยียะต๋ามแม่ครูนะเจ้า จีบ แล้วก็ก่อยลง ก็ก่อยแอ่นลง จีบไป บิดตั๋ว
วอนหวานหวานไว้ เป๋นตี้สุข
บ่เกียงวะนี่ ยังมาขวาย
แม่ก่ำลังใจ๊ก๋านแล้วเด้อครู
บ่เป๋นหยัง อันไปยืนกับเปื้อนไปซ้อมแล้ว วันนี้จะต่อใหม่แล้วนะ ลงไปเลย ครูจะกำมือ บ่ต้องกลัว ลงไป หนึ่ง สอง สาม ขึ้น
โอ้ ตี้นี่อยู่ไหนนี่ หายไปไหนกั๋นหมดนี่ แม่ครู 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 แม่ครู
ตรงนี้เป็นวัดพระธาตุช่างคำวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีของจังหวัดน่าน ถัดจากด้านข้างตรงเนี้ยจะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน ส่วนฝั่งตรงข้ามด้านนู้นใกล้ๆ กันจะเป็นวัดภูมินทร์ นักเรียนเคยมากันไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
แต่เราไปเดินชมรอบๆ วัดกัน
สวยมากเลย เรามาถ่ายรูปกันไหม เออ ดี สวยมากเลยอะ ข้างหลังมัน หนึ่ง สอง สาม เห็นท่าเร็ว หนึ่ง สอง สาม ทำไมที่สวยเนาะ เธอ ชุดสวยดีนะ มาถ่ายรูปกันไหม เออมาถ่ายรูปกัน เร็ว
หักน้อ
หนึ่งสองสาม
ง ผู้พี่จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาว จักเอาไว้ปืนอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเหมยซ่อนดาวลงมากะลุ่ม จักเอาไปใส่ ในวังควงคม ก็กลัวเจ้าปะใส่ แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ ตัวใจปีนี้ จักคือมันให้ ไอ ยามปีนอนสะดุ้งตื่นเววา เนื้อ นาย
บัวเกียงวันนี้เราจะพาเธอมาที่เที่ยวที่มีประวัติเมืองน่านทั้งหมดเลย
ได้อีได้อีแป้ขจายไปไขพอแล้ว กำแพงเมืองน่านแม่นกว่านี้
ใช่แล้วอันนี้เป็นกำแพงเมืองน่านเอง
อุ้ยอุ้ยอันนั้นวัดภูมินทร์แม่นกว่านะ
ใช่แล้วอันนั้นเป็นวัดภูมินทร์ของเมืองน่านเอง
อย่างงามเลย
หมอกเหมยซ่อนดาวหนาวน้ำกลางพรมบานอยู่สู้ลมชมพูภูคาฝ่าดงยอด
กูสูไว้กา
ไปสอยดอกฟ้าเสียบผมน้องลา
ทำไมต้องไหว้ด้วยล่ะบัวเกียง
ก็นี่อันเจ้ามหาคมสุรธาดาผู้ของนครน่านอัน
ฮะที่น่านมีเจ้าผู้ครองนครน่านด้วยเหรอมีแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะบัวเกียง
นี่พศอะไร
แก้วตา
ที่พศ2566ไง บ่แม่นพศ2466อี
บัวเกียงแล้วเธอมาจากไหนเหรอ
หัวใจ
เปิ้นมาจากบ้านดอน
ใช่เหรอแล้วอยู่ที่ไหนล่ะบัวเกียง
คนงาม
ก็อยู่ใกล้ๆกำแพงเมืองน่านพุ่นอัน
สร้อย ใจน้อง
บัวเกียงเธอเพี้ยนไปแล้วเหรอ
บัวเกียงเธอ
บ้านใด หรือลอยเมฆา เวหาหนไหน หรือเจ้าเอาไปยังควงภูมิ
เฟซบุ๊กนี่ใครอย่างนี้แกนยังไง ฉันรู้คุณครูเคยสอนฉันมา บัวเกียเดี๋ยวฉันจะเล่าตำนานเมืองน่านให้เธอฟังเองนะมานี่เร็ว
หมอกฟ้า ลงมา ขลุ่ม ก็จะ
เมืองน่านเมืองนานมีมาหลายปีประวัติที่มีจักมากล่าวอ้าง นับตั้งแต่แรกเมื่อมาก่อนนั้นผู้ครองเมืองยางคือพญาภูคา มีโอรสบุญธรรมสองคนบุตรตาตั้งท่านพญาเปิ้นใส่ชื่อให้คุณนุ่นคุณฟองตามเปิ้นว่าไว้ คุณนุ่นคุณฟองปกครองสถานตามในตำนานแบ่งสองฝั่งท่านเจ้า เมืองจันทบุรีตกไปนั้นเล่าเอาฮือคุณนุ่นเป็นกษัตริย์ปกครอง แถมเมืองนึงนั้นบ่ฮือมัวมองเมืองวรนครฮือคุณฟองดังอันเป็นกษัตริย์ปกครองลงตีหนึ่งนั้น พญาการเมืองได้ใหญ่เมืองแหมมาสร้างมาแปลงจื่อผู้เพียงแจ้แหง อยู่มาบ่อนานประสบภัยแล้งย้ายจากแจ้แหงสมัยพญาผากอง สร้างราชธานีเป็นครั้งที่สองเมืองใหม่เรืองรองอยู่มาปั่นอีเมืองนันทบุรีหรือเมืองนานอย่างนั้น พัดเปลี่ยนกันมาหลายยุคสมัยปกครองกันไปหลายองค์นอเจ้า รัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงโปรดเกล้าสถาปนาพระเจ้าสุริยพงศ์ พระฤทธาเดชที่เป็นองค์เป็นตนปกครองให้มั่นคงเมืองนานดังอีหืออยู่ดีกินดีมีมาแต่เก่า มาถึงองค์สุดท้ายที่ปกครองหักษาเจ้ามหาพรหมสุรธดาปกครองท่านเจ้า เปลี่ยนการปกครองจากเดิมจากเก่าจนมาถึงเข้าสมัยปัจจุบัน เมื่อยุคสมัยนั้นแปรเปลี่ยนผันมีผู้ว่าราชการคนแรกอย่าบอกให้จื่อพญาพิชัยชันฤทธิ์อย่างนั้น เมืองน่านเมืองน่านผ่านมาหลายปีประวัติศาสตร์มีนำมากล่าวอ้าง เวลาผ่านมาเมื่อนานเจนล้ำตั้งพัฒนาการสร้างบ้านแปลงเมือง จนปัจจุบันมีชื่อมีเสียงนับว่าเป็นเมืองเมืองห่มเย็นบ่น้อยได้ขับออกมาเสียงซ้อเสียงจอย
บัวเกียงวันนี้ฉันจะพาเธอไปเที่ยววัดในจังหวัดน่าน
แต่กะมีวัดอะหยังพ่อง
มีวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร
มีวัดภูมินทร์ มีวัดหนองบัวและวัดอื่นๆอีกมากมาย
ป๊าด เมืองน่านมีวัดนักขนาด แป้ขะใจ๋เปิ้นไขผ่อแล้ว
วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร เดิมชื่อวัดหลวงกลางเวียง เจ้าผู้ครองนครน่านหรือพญาภูเข่งเป็นผู้สร้างขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 1949 พระวิหารหลวงเป็นวิหารขนาดใหญ่ รูปทรงสร้างตามสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ ภายในวัดประดิษฐานเจดีย์ช้างค้ำ ซึ่งเป็นศิลปะสมัยสุโขทัย อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 รอบเจดีย์มีรูปปั้นช้างปูนปั้นประดับอยู่โดยรอบ พระธาตุเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัย เจดีย์ทรงลังกา พระธาตุเจดีย์สร้างด้วยอิฐถือปูน ปัจจุบันวิหารใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนันทมุนีศรีศากยมณี วัดพญาวัฒน์ เมืองน่านสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1911 โดยย้ายเมืองมาจากบริเวณภูเพียงแช่แห้งมาสร้างเมืองใหม่ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำน่านทางทิศตะวันตก วัดพญาวัฒน์คงสร้างพร้อมกับเวียงพญาวัฒน์เมื่อกว่า 600 ปีมาแล้ว ชื่อวัดพญาวัฒน์ปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์บางฉบับ เช่นพงศาวดารล้านนาเป็นต้น ซึ่งแสดงถึงสถานภาพในความเป็นวัดและบทบาทของวัดโดยต่อเนื่อง พระเจ้าในโขงเป็นพระประธานในอุโบสถวัดพญาวัฒน์มาแต่โบราณ เมื่อองค์พระชำรุดจึงได้มีการพอกปูนทับ พระเจ้าฟ้าเป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่อยู่คู่กับวัดพญาวัฒน์มาแต่โบราณ เมื่อปีใดฝนไม่ตกตามฤดูกาล ชาวเมืองน่านจะอัญเชิญไปสรงน้ำที่แม่น้ำน่าน เพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาล จึงได้พระนามว่าพระเจ้าฟ้า วัดภูมินทร์ เดิมชื่อวัดพรหมมินทร์ เป็นวัดที่โบสถ์และวิหารสร้างเป็นอาคารหลังเดียวกัน ประตูไม้ทั้งสี่ทิศแกะสลักลวดลายโดยช่างฝีมือล้านนาอย่างสวยงาม นอกจากนี้ฝาผนังยังแสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของยุคสมัย วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2139 โดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์เจ้าผู้ครองเมืองน่าน ได้สร้างขึ้นหลังจากที่ครองนครน่านได้6 ปี ภายหลังชื่อวัดได้เพี้ยนไปเป็นวัดภูมินทร์ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่โด่งดังคือภาพปู่ม่านย่าม่าน ซึ่งคำเรียกผู้ชายผู้หญิงชาวไทยลื้อในสมัยโบราณ ได้กระซิบสนทนากัน ผู้ชายสักหมึก ผู้หญิงแต่งกายไทยลื้ออย่างเต็มยศ ภาพวาดของหนุ่มสาวคู่นี้มีความประณีตมาก บางครั้งเรียกว่า ภาพกระซิบรักบรรลือโลก วัดพระธาตุแช่แห้ง พระยาการเมืองโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1891 เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากกรุงสุโขทัย ซึ่งได้รับอิทธิพลการก่อสร้างจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัย ลักษณะโดยรอบขององค์พระธาตุคือจะมีการบุรอบองค์ด้วยทองจังโก้ ในส่วนของทางเดินขึ้นสู่องค์พระธาตุจะเป็นตัวพญานาค หน้าบันเหนือประตูทางเข้าลักษณะของการปั้นจะเป็นลายนาคเกี้ยว ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของช่างฝีมือ ชาวเมืองล้านนามีความเชื่อกันว่า ได้เดินทางไปสักการะบูชากราบนมัสการองค์พระธาตุแช่แห้ง หรือชาวล้านนาจะเรียกกันว่าการชูธาตุ จะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆมาเบียดเบียน หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า วัดหนองแดง สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2330 โดยชาวไทยรื้อร่วมกับชาวไทยพวน องค์พระประธานสร้างโดยครูบาสิทธิการ พระวิหารบูรณะครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2492 และบูรณะต่อมาในปีพ.ศ. 2538 แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2539 ภายในวัดมีลานกว้างร่มรื่น ช่อฟ้าพระอุโบสถสลักรูปนกหัสดีลิง ซึ่งชาวไทยลื้อเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงจากสวรรค์ เชิงชายประดับด้วยไม้ฉลุลายน้ำหยาด ซึ่งเป็นลวดลายเฉพาะของชาวไทยลื้อ องค์พระประดิษฐานบนฐานชุกชีเรียกว่านาคบัลลังก์ จากความเชื่อที่ว่านาคเป็นเครื่องหมายแห่งความสง่างาม ความดี และเป็นอารักษ์แห่งพระพุทธศาสนา วัดหนองบัว สันนิษฐานได้ว่าวัดไทลื้อแห่งนี้สร้างราวปีพ.ศ. 2405 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง สันนิษฐานว่าเขียนโดยทิศบัวผัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดหนองบัวแห่งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการแต่งกายของผู้หญิงที่นุ่งผ้าซิ่นลายน้ำไหล หรือผ้าซิ่นตีนจกที่สวยงาม นับว่ามีคุณค่าทางศิลปะและความสมบูรณ์ของภาพใกล้เคียงกับภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดภูมินทร์ในเมืองน่าน นอกจากจิตรกรรมฝาผนังแล้ว ที่ฐานพระประธานยังประดิษฐานพระพุทธรูปล้านนาองค์เล็กอยู่หลายองค์ และยังมีบุษบกสมัยล้านนาอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีบ้านจำลองไทยลื้อหรือเฮือนมะเก่า ซึ่งมีอุปกรณ์การประกอบอาชีพของชาวไทยลื้อจัดแสดงไว้ด้วย การแต่งกายของชาวเมืองน่าน ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนผ่านลวดลายบนผืนผ้า ผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดน่าน เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมการทอผ้าของชาวไทยยวน ไทยลื้อ และไทยลาว ที่ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ผ่านเส้นสายลายทอ ผ้าทอเมืองน่าน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียว ชาวไทยลื้อได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากลื้อเมืองเงิน แขวงชัยบุรีจากสปป.ลาว พบในแถบอำเภอทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ชาวไทยลื้อแถบอำเภอท่าวังผา อำเภอปัว ผู้หญิงนิยมนุ่งซิ่นมัดกาน ชาวไทยยวนเชียงแสน ผู้ชายนุ่งผ้าต้อย ผู้หญิงนุ่งซิ่นตีนจก ชาวไทยยวนเมืองน่าน ผู้ชายนุ่งผ้าเค็ดม่าง นิยมสักลายขา ห่มผ้าตะโก้ง ผู้หญิงนุ่งซิ่นเชียงแสน ไทยยวนเมืองน่าน ผู้หญิงนุ่งซิ่นป้อง ซึ่งเป็นซิ่นที่มีเทคนิคการขิดหรือมุก มีลักษณะคล้ายซิ่นตาของชาวไทยยวน ชาวไทยยวนเมืองน่าน ผู้ชายแต่งกาย นุ่งผ้าปาโชอย่างชาวพม่า ผู้หญิงนุ่งซิ่นม่าน ชาวไทยยวนเมืองน่าน ผู้ชายแต่งกายตามภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ ผู้หญิงสวมเสื้อแขบคำ นุ่งซิ่นคำเคิบ และการแต่งกายตามยุคสมัย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 8 ในปี 2500 ผู้หญิงนิยมนุ่งซิ่นสันกำแพง และผ้าลายน้ำไหลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน
บัวเกียง วันนี้ฉันจะมาพาเธอมารู้จักกับคุณครูจันทรา คุณครูสอนนาฏศิลป์
ไปกัน
เป็นเด็กใหม่เหรอคะ เพิ่งมาใหม่เหรอคะ งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ้อมพร้อมกับเพื่อนนะคะ หนูไปเข้าแถวรอเลยค่ะ
ลบความวุ่นวายผ่อนคลาย พอดีดนตรีไม่คลอเคล้า
โอ้
คลายพลังสบายแบบหมู่เฮา
เอ้า หายไปไหนกั๋นหมดนี่
นันเตอะ นันเตอะ มาแอ่วนานกั๋น นันเตอะ ปะละชิวอยู่ทาง
เอียง เอียง
เจ้า
ลูก
ไปฟ้อนกับแม่ครูมาเจ้า
จ้า เดี๋ยว ทางไหนฮะ
ตี้ก๋ำแปงเมืองน่านเจ้า
ไปล้างมือ จะมากิ๋นข้าวเนอะ ไปฮ้องป้อมาตวย
เจ้า
นันเตอะมาเจอกับฉัน นันเตอะมันรักที่กัน นันเตอะกับฉันสบายใจ นันเตอะมาเจอกับฉัน นันเตอะมันรักที่กัน นันเตอะบ้านฉันสบายใจ